สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดน้ำยาป่าปลาทูเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นนำเนาะจ้ะ ยายแดงเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปลงมือกันเลยเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็ตั้งน้ำเดือดแล้วเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงตั้งน้ำเดือดแล้วก็สิใส่เกลือเนาะค่ะพี่น้อง เครื่องสมุนไพรเนาะจ้ะก็มีตะไคร้มีข่ามีพริกแห้งเนาะจ้ะ หอมกระเทียมเนาะค่ะกระชายยายแดงสิบ่ต้มเนาะจ้ะพี่น้อง กระชายยายแดงสิตำสดเนาะค่ะ ปลาทูมันตัวใหญ่ยายแดงก็สิใส่ตัวเดียวเนาะจ้ะเพราะว่าขนมจีนเราบ่หลายเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็สิใส่น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าไปเลยเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็สิปิดฝาต้มให้สมุนไพรให้มันสุกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะเราก็มาเบิ่งหม้อต้มน้ำยาเราเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะทุกอย่างสุกแล้วยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวยายแดงก็สิเอาไปตำเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแดงสิบ่ตำให้เบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะค่ะยายแดงก็เอาหม้อน้ำปลาแดกเรามาตั้งไฟอีกเทื่อนึงแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะพริกยายแดงย้านมันเผ็ดยายแดงก็ตำบ่หมดเนาะจ้ะก็สิปล่อยให้มันเป็นลูกโดดเนาะจ้ะ เครื่องที่ยายแดงตำแล้วเนาะค่ะหม้อเราเดือดก็ลงไปเลยเนาะจ้ะ ใส่คนต้นหอมกับลูกชิ้นเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงขอซิมน้ำมันเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้องก่อนเราสิปรุงเนาะจ้ะเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วเนาะจ้ะ เผ็ดแล้วก็เริ่มนัวแล้วเนาะจ้ะ ใส่ชูรสเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิเพิ่มความนัวด้วยรสดีเนาะค่ะ ผักต้นหอมกับผักชีลาวกับใบบักกรูดเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำยาเราเดือดแล้วยายแดงก็สิใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ ปิดไฟเลยเนาะจ้ะ ค่ะน้ำยาป่าปลาทูใส่ลูกชิ้นของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิกินกับไข่ต้ม กับผักสดๆนำเนาะจ้ะ ค่ะมาเด้อจ้ะมากินข้าวปุ้นน้ำยาป่านำยายแดงเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย